สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พา เพื่อนๆ FC มาอยู่ที่บ้านมารีวิวบ้านอีกแล้วเนาะ อัปเดตบ้าน หลังสวยหลังนี้เพื่อนหลังละ 400,000 กว่าบาท บ้านสวยมากเพื่อนแต่ทำไม ถึงเอาไม้ไผ่มาปักรอบๆบ้านแบบนี้เนาะ เกิดจากอะไรเนาะนี่ ทำไมคุณป้าเอา ไม้ไผ่มาปักรอบๆบ้านแบบนี้เนาะนี่ อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน จะต้องไปถามคุณป้าแล้วทำไม ถึงทำแบบนี้เนาะนี่ <laughs> แล้วจะเข้ายังไงเนาะนี่เอาไม้ไผ่แบบนี้ มาใส่แบบนี้เนาะมาปักแบบนี้ ปักรอบบ้านเลยเพื่อน นี่คนมาเห็นก็สงสัยเนาะ เอ๊ะทำไปทำไมเนาะแบบนี้ <laughs> นี่ งงใช่ไหมเพื่อนยังงงใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้ดูเนาะ <laughs> บรรยากาศรอบๆบ้านเนาะ
แล้วตัวนะ
มาตนา
ในเงินค่ะ
นี่นะ
มันคือคาราเจ
ทำไมถึงเอาไม้ไผ่ปากอย่างนี้ <laughs> ให้กระยดใส่ดะถอยนะ
จะน้องยอดตะคายมาเวียงก็ไม่มันโจตะจุ้
<laughs> อ๋อ โอ้ป้าบอกเอาตะข่ายมาใส่เนาะนี่ไก่เดินไปเดินมา โอ้
โอ้ย
เป็นเพราะไก่เพื่อนคุณป้าเลยต้องเอาไม้ไผ่มาปักแบบนี้เพราะป้าจะใส่ตะข่าย
คาราเจอมกับบาท
บ้านสวยแต่ว่าต้องใส่ตะข่ายรอมรอบแบบนี้ <laughs> เห็นไหมไม้ไผ่รอบเลย
เออกูลองตัวช่วยลืม
กำแพงแบบนี้ <laughs> นี่ คุณป้าคิดได้ยังไงเอาจะทำกำแพงด้วยตะข่าย <laughs> ใช้ตะข่ายล้อมรอบเพื่อนๆไม่ได้ทำกำแพงทำไม่ทัน ไก่ขึ้นมาขี้เนาะ โอ้ เต็มบ้านคุณป้าว่าอย่างนั้นก็เลยต้องใช้ตะข่าย ทีนี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าทำไม ถึงเอาไม้ไผ่มา ปักรอบๆบ้านขนาดนี้ การ อัปเดตบรรยากาศ บ้าน คุณป้าเนาะให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ให้หายสงสัย โอ้ <laughs> ไม้ไผ่รอบเลย ไม้ไผ่รอบเลยเนาะ